Garena Free Fire ผุดโปรเจกต์ใหญ่ Bodyslam x Free Fire ปั้น MV ปล่อยเพลงไม่เข้าท่าพร้อม Free Fire Collection อาทิตย์วลาตั้งเป้าดึงผู้เล่นเพิ่มกว่า 90 ล้านคน งานนี้ค่ะเรียกได้ว่าเปิดโปรเจกต์เอาใจสาวกคอเกม Free Fire กันค่ะ ล่าสุด Garena Free Fire ค่ะนำโดยนายกฤษพัฒนาเตชะ Head of Garena Online Thailand ค่ะ ดึงกลุ่มศิลปินขวัญใจวัยรุ่นอย่าง Bodyslam สนับสนุนกีฬา e-sport ค่ะ ผ่านโปรเจกต์ Bodyslam x Free Fire ปล่อยเพลงไม่เข้าท่าค่ะ ถ่ายทอดเรื่องราวตอบบทพิสูจน์ความเชื่อที่ใครบอกว่าไม่เข้าท่าให้ประสบความสำเร็จได้มากขนาดไหน นอกจากนี้ค่ะหนุ่มตูน Bodyslam ยังได้ร่วมออกแบบแฟชั่นเกม Garena Free Fire ภายใต้คอนเซปต์อาทิตย์วลาค่ะ โดยการนำเสนอการไล่ตามความฝันค่ะ ผ่านเครื่องแต่งกาย4สไตล์ โดยตั้งเป้าดึงผู้เล่นเพิ่มกว่า 90 ล้านคนสำหรับสิ่งที่ทำให้เกม Garena Free Fire ค่ะ ประสบความสำเร็จในฐานะเกมมือถืออันดับหนึ่งของไทย เกิดจากการที่ผู้พัฒนาชาวไทยค่ะ ได้เข้าไปมีส่วนร่วมกับการพัฒนาเกม Free Fire โดยตรงทำให้เป็นเกมมือถือค่ะ ที่มีความเข้าใจกลุ่มผู้เล่นชาวไทยได้เป็นอย่างดี รวมถึงความสนุกของเกมค่ะ ที่ไม่ซับซ้อนเข้าใจง่ายสนุกจบไวและไม่กินเนื้อที่ทั้งระบบแฟชั่นใหม่ๆค่ะ การจัดกิจกรรมในเกม จัดการแข่งขันค่ะ และยังมีระบบ clan ค่ะ ที่ช่วยสร้าง community ในเกม สร้างสายสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้เล่นค่ะ จนทำให้มียอดผู้เล่นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตลอดระยะเวลา 3 ปีที่เปิดให้บริการค่ะจำนวนต่อวันทั่วโลกมีกว่า 80 ล้าน ID ซึ่งสูงสุดในปี 2020 ค่ะ และสำหรับโปรเจกต์ Bodyslam X Free Fire ค่ะ จะถ่ายทอดผ่าน Music Content จะใช้ความเป็นเอกลักษณ์ของ Bodyslam ค่ะ สร้างสรรค์ออกมาได้อย่างครบถ้วน พร้อมออก ID นำเสนอเรื่องราวของคนที่มีความฝันทุกคนค่ะ โดยสามารถรับชมกันได้แล้วค่ะ ผ่านทาง YouTube ค่ะ
ครับก็จริงๆ ตอนที่เราเริ่มกันมาอย่างแรกเลยเราก็ถามเราอยากจะทำถ้าทุกท่านทราบกันมาจริงๆหลายๆปีที่ผ่านมาจริงเกม Free Fire ของบริษัท Garena เนี่ยได้ทำร่วมมือกับศิลปินหลายท่านอยู่แล้ว ตั้งแต่ Fact 4ที่เราทำกับ Lazy Roxy Yo Boy TJ อะไรเงี้ยคำโจทย์ต่อไปที่เรามีในตอนนั้นเราก็มาถามว่าเอ๊ะแบบจริงๆแล้วเราอยากจะทำอะไรที่มันแบบเป็นชิ้นใหญ่ไปเลยนะครับชิ้นที่ใหญ่ที่สุดที่เราน่าเคยทำมาก็เลยถามตัวเองว่าโอเค วงชั้นนำแนวร็อกในประเทศไทยมันน่าจะเป็นวงอะไรคำถามแรกที่เรานึกมาตอนนั้นเราก็ตอบมาได้ว่าโอเคมันคือ Bodyslam แหละ แล้วก็อย่างแรกเลยคือเราก็มานั่งดูโอเค สิ่งที่ Bodyslam ทำเนี่ยมาตลอดก็คือเขาอยากที่จะคอยให้กำลังใจ ให้แรงบันดาลใจกับเด็กๆ แล้วก็พยายามที่พัฒนาสังคมของเราให้ดีขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะตรงกับ direction ของบริษัทอยู่แล้ว อย่างเกม Garena Free Fire เองก็เป็นเกมที่ได้รับความนิยมมาตลอด 3 ปี เป็นเกมแอคชั่นแนวเอาตัวรอดชั้นนำของประเทศไทย แล้วเราเองก็มองคิดเหมือนกันเลยว่าเราอยากจะทำในสิ่งที่คล้ายกับพวกพี่ๆ Bodyslam ซึ่งพี่ๆ Bodyslam เนี่ยเขาทำให้เพลงเป็นมากกว่าเพลง ในคำว่า ชั้นนำตรงนั้นแนวหน้าเนี่ยก็จะเป็นในเชิงนั้น เราเองก็ในบริษัทเกมเองเราก็อยากจะทำให้เกมเป็นมากกว่าเกม เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเองเราก็เลยอยากสรุปโปรเจกต์ตรงนี้คร่าวๆว่าตอนที่เราเริ่มมาแล้วคิดว่าโอเคเราทำไงดี เราอยากจะให้เด็กทุกคนเนี่ยสนุกกับเกม แต่ก็ยังไม่ลืมที่จะทำตามความฝันของตัวเองอีกด้วย ใช่ครับ ตอนนี้ก็อย่างแรกเลยคือโอเค ขอพูดถึงตัวมิวสิกวิดีโอก่อน เพราะอันนี้ก็เป็นตัวไฮไลท์นิดนึงนะครับ ก็เรามีเพลงชื่อไม่เข้าท่าที่เราร่วมทำกับพี่พี่ Bodyslam ซึ่งเดี๋ยวน่าติดตาม detail ได้ว่ามันเริ่มมายังไง คือคิดกันนานมากโปรเจกต์นี้ แต่ว่าหลักๆคือมาสรุปว่าเป็นชื่อไม่เข้าท่า ซึ่งจริงๆชื่อนี้อาจจะเป็นชื่อที่ดูแปลกในสายตาหลายๆท่าน แต่ว่าจริงๆแล้วคำว่าไม่เข้าท่าเนี่ยมันคือเหมือนกับว่า เรามีอุปสรรคในชีวิตอยู่แล้วทุกๆคน เราต้องไม่ยอมแพ้ เราต้องทำตามความฝันไปให้ถึงเป้าหมาย อันนี้คือความหมายของคำว่าไม่เข้าท่า จากคำว่าไม่เข้าท่าให้มันเป็นไม่เข้าให้มันเข้าท่า แต่นอกเหนือจากตัวเพลงนี้ที่เราอยากสื่อสารไปถึงทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นแฟนเพลงหรือแฟนเกมเองแล้วนั้น เราก็ได้ทำสำหรับแฟนเกมโดยเฉพาะ คือจะมีตัวคอลเลกชันที่เราทำกับพี่ตูน Bodyslam เลย เข้าไปใส่ในเกม Free Fire ซึ่งมีคอนเซปต์ชื่อของตัวโปรเจกต์ว่าอาทิวรานะครับ ซึ่งตรงนี้เองก็มีทั้งหมด 4 ชุดนะครับ ก็อยากจะให้ทุกๆคนที่เป็นแฟนเกมติดตามชมได้ แล้วจะค่อยๆ ปล่อยตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ ใช่ครับ ก็เราคาดหวังว่าหลาย ๆ ท่านที่แบบสนใจ ตัวเกม Free Fire เองจากหลาย ๆ อย่างที่เราพยายามจะทำให้ผู้เล่นของเรา คือเราอยากให้เป็นเกมมันเป็นมากกว่าเกมอะครับ คือคอนเทนต์ต่าง ๆ ที่เรามอบให้ผู้เล่นตลอดระยะเวลาที่ Free Fire ได้ เปิดมาในประเทศไทยเนี่ยก็ประมาณ 3 ปีกว่าแล้ว เราก็อยากจะมอบคอนเทนต์อย่างนี้ไปอีกเรื่อย ๆ ก็หวังว่าจะมีการร่วมมือในหลาย ๆ รูปแบบ แต่ในครั้งนี้เองเราก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ร่วมมือกับ Bodyslam นะครับ เรามีความสุขความสนุกอย่างมากในการทำอันนี้ อยากให้ทุกท่านรู้ไว้ว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่เราใช้เวลาใช้ความคิดร่วมกับพี่ๆ Bodyslam ใช้เวลาตั้งใจที่จะทำและมอบให้กับผู้เล่น Free Fire จริง ๆ หรือแม้กระทั่งแฟนเพลงของ Bodyslam สำหรับเพลงไม่เข้าท่านะครับ จริง ๆ ตรงเนี้ยเราเดี๋ยวเราไว้ติดตามชมกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวมันก็คิดว่าเดี๋ยวน่าจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เรื่อยๆ กับทางแฟนเพลง แล้วก็ทางผู้เล่นของ Free Fire ทุกคนนะครับ